สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่ายังชื่นชมยินดีอยู่นะครับยังชื่นชมยินดีอยู่ความชื่นชมยินดีเป็นพระลักษณะของพระเจ้าสำหรับผู้เชื่อที่ดำเนินกับพระองค์นะครับสดุดีบทที่ สี่สิบ ข้อ สิบหก ดาวิดบอกว่าขอให้บรรดาผู้ที่แสวงพระเจ้านั้นเปรมปรีและยินดีในพระองค์ขอให้บรรดาผู้ที่รักในความรอดของพระองค์กล่าวเสมอว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่นักพระเจ้ายิ่งใหญ่เพราะว่าเรายินดีในการติดตามพระเจ้านะครับมีคำอยู่สองคำที่ดูเหมือนคล้ายกันก็คือคำว่าความสุขและความยินดี คำว่าความสุขนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่มันดูดีแต่ถ้าเมื่อสถานการณ์ไม่ดูดีความสุขอาจจะหายไป แต่ความก็เรียกว่าความชื่นชมยินดีที่เป็นของประทานที่มาจากพระเจ้านั้นแตกต่างครับเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดให้จะเป็นสันติสุขอยู่ภายในแม้ว่าดำเนินอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าไม่ปกติสุขนะครับ แต่ในหลายครั้งเราเห็นผู้เชื่อนะครับดำเนินชีวิตอย่างการปราศจากการยินดีในพระเจ้าแน่นอนอาจจะมาจากสาเหตุที่บอกว่าเราดำเนินชีวิตที่ค้านกับความชอบธรรมของพระเจ้าหรืออยู่ในบาปก็ก็ก็ซึ่งทำให้ยินดีออกไม่ออกเหมือนกันนะครับหรือความล้มเหลวที่ฝังลึกในอดีตที่ไม่ยอมให้พระเยซูคริสต์ได้ไถ่ออกมาหรือความกลัวในอนาคตเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไว้วางใจในพระเจ้าหรือลักษณะนิสัยที่ไม่ดีที่ติดตัวเราในบุคลิกที่ก็ไม่พอเพียงสักสักทีมันก็ทำให้เราหงุดหงิดแล้วเราก็ไม่ขาดความชื่นชมยินดีนะครับ หากเราเป็นผู้ที่ติดตามพระเจ้าและยังขาดความชื่นชมยินดีผมขอเสนอว่าเราต้องกลับมาทบทวนว่าเราเป็นใครในพระคริสต์พระคริสต์เป็นอะไรให้กับเราพระเจ้านำรักเราอย่างมากนะครับมาทำให้เราได้รับความรอดในพระเยซูคริสต์และชื่อของเราจดในแผ่นดินสวรรค์นั่นคือการการันตีของชีวิตนิรันดร์ที่มอบให้กับเราพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพมาสถิตอยู่กับเราในลักษณะของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจึงมีกำลังและดำเนินชีวิตได้โดยพระวิญญาณที่อยู่ในเราและทรงสัญญาว่าจะอยู่กับเราไม่ว่าสถานการณ์ใดๆก็จะไม่ทอดทิ้งเราและจะเผชิญร่วมด้วยกับเรานะครับและสัญญาว่าจะจัดสรรสิ่งดีที่เราต้องการให้ด้วยนะครับ เมื่อเราใคร่ครวญในสิ่งเหล่านี้นั่นน่ะเขาเรียกความยินดีแห่งการขอบพระคุณมันก็จะล้นออกมาผ่านชีวิตของเราท่ามกลางที่เราเผชิญอยู่ แม้ว่าความโศกเศร้าในสถานการณ์ต่างๆมันยังมีอยู่นะครับแต่ความชื่นชมยินดีของพระเจ้าเนี่ยจะนำเราให้ผ่านพ้นในสถานการณ์นั้นได้นะครับ ในช่วงเวลาแบบนี้ที่ชีวิตของเราขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในนี้ความชื่นชมยินดีของพระเจ้าจะเป็นตัวที่ช่วยพยุงเราให้มั่นคงนะครับถ้าความชื่นชมยินดีของเราหายไป นั่นหมายความว่าเราสูญเสียและหมดกำลังใจได้พระเจ้าจึงแนะนำวิธีที่เขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตที่สูงกว่าปกติของการดำเนินชีวิตมนุษย์ก็คือว่าในท่ามกลางที่เขาบอกว่าดำเนินกับพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าจะไร้ซึ่งความ ความเจ็บปวดแต่ว่าจะเป็นกำลังที่ประทานให้กับเราสามารถทนได้และผ่านพ้นไปได้เหมือนเปาโลกล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังเราฉะนั้นเราให้เราพึงระลึกอยู่เสมอว่าสิ่งดีล้ำค่ามากมายของเรานั้นอยู่ในพระคริสต์และวันนี้เมื่อเราเชื่อพระคริสต์อยู่ในเราแล้วนั่นหมายความว่าความชื่นชมยินดีหรือสันติสุขหรือ ชีวิตที่ปลอดภัยได้รับการปกป้องและสามารถเผชิญทุกสิ่งได้นั้นอยู่ในชีวิตของท่านแล้วเพราะฉะนั้นจึงอยากจะหนุนใจสำหรับคลิปนี้ว่าให้ชื่นชมยินดีอยู่เสมอนะครับเพราะว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า สวัสดีครับ